อะไรกดหยุดเหรอ
เปล่ากดอัด
อัดไม่เหรอ
<laughs> กดดูลุงโน้ต ลุงโน้ตแกะปลา เมื่อกี้หนูลืมกด stop โอ้
เอามาย้าย
ยเต็มเลย <laughs> ทำไมตัวนี้สีมันสวยจังอะ สีมันสวยอยู่ตัวเดียวเลยอะ ลุงโน้ตลองจับตัวนี้มาโชว์สิ
นี่ตัวนี้สีสวยอะ
ใช่
นี่เขาเรียกกะลีนาง
ไหนดูซิเราได้เท่ากี่ตัวแล้วนี่ กี่ตัวแล้วนี่ ฮะ
นี่เราปลากระดี มีเยอะอยู่นี่
น้อง น้องน่ารัก <laughs>
เอาละ
เข้าไปสิ
รอบนี้ก็ เอา
เอ้า <laughs> มือแอบบัง
รอบนี้ รอบนี้ใกล้
ตึ๊บ
บาทแข้งบาท
อันนั้นคือไก่แล้ว <laughs>
ได้ป่ะ
ให้ทายอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องทายแล้วจับอย่าง แต่รอบนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
หนูต้องเดาไหมเนี่ย
ไม่ต้องเดา
ว่ามันเป็นปลาอะไร
ไม่ต้องเดาว่ามันมีปลาเลย อะไร
มันไม่มี อะเหรอ
มีสิทำไมจะไม่มี แต่มันได้น้อยกว่ารอบแรก
มันคือปลาผักตบ
ใช่ปลากระดี
มันคือปลาผักตบชวา
ปลากระดี
ปลาหมึกเต้น ดู มันเหมือนอยู่นะปลาหมึกเต้นไหนลองใหม่สิ มันเหมือนปลาหมึกเต้นจริงๆอ่ะ มันเหมือนเอาหนวดออก
นี่ได้หอยด้วย
โอ้ แค่อันเดียวเหรอ อ่ะแล้วก็ทิ้ง
รอบนี้
เอ้าน้องเต้นอยู่ เห็นไหมมันเต้นจริงด้วย <laughs> มันร้อนเปล่า มันน่าจะร้อนปลาเนี่ย
นี่
มันอยู่ไหนแล้วนั่นไง เมื่อกี้มันเต้น
ปล่อยก็ ลงน้ำ